สวัสดีครับวันนี้เรามาฝึกท่าเก็บดาบกันนะครับ <coughs> ก็คือการ Mix Release แล้วก็ ทำการ พันด้ามเข้าอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็ ท่านี้ก็เวลาทำจริงๆเนี่ย <coughs> มันก็อาจจะรัด โดนเชือกบ้าง โดนด้ามตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยๆฝึกไปครับ เราเริ่มต้นจากการที่เราฝึก Mix Release นะครับให้คล่องก่อนไม่ว่าจะเป็น Mix Release โดยธรรมดาแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็น แมมบ้านะครับ พยายามฝึกให้คล่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อย ใส่การเก็บดาบเข้าไป นะครับ วิธีการในการ ฝึกเก็บดาบนะครับ แล้วเรานับจังหวะ1 2 3เหมือน Mix Release ปกตินะครับ1 2 3เห็นไหมครับ ก็ถ้าเทียบกับ Mix ธรรมดา ก็จะเป็น1 2 3แบบนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าจังหวะที่3เนี่ย เราจะทำการบิดหลัง <coughs> ดึงเชือก เข้าหาตัว ให้แรงกว่าปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็ บิดหลังของเราไปเพื่อที่จะเตรียมรับเชือก ที่มาเข้าที่ด้านหลังของเรานะครับ เนี่ยมันก็จะติดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรประมาณนี้ครับไม่เป็นไร ให้รัดได้ก็พอนะครับ1 2 1 2 3นะครับแบบนี้ โอเค ดูนะครับ1 2 3อันนี้ ช้าไปนิดนึงเพราะว่า เรานับจังหวะดึงช้าไปนะครับทำไมครับนับเร็วขึ้นนิดนึง1 2 3หลุดนะครับ ทำไมครับ1 2 3นี่ก็ด้านบน <coughs> สังเกตจังหวะสุดท้ายนะครับ1 2 3ก็คือพอจังหวะ3ที่เราจะรับเนี่ย เราเอียงนิดนึงแล้วก็ ดึงด้าม ให้มัน เข้ามาที่หลังเรานิดนึงนะครับ เพื่อที่ มันจะได้มีพื้นที่ ให้วิ่งใส่หลัง ถ้าเกิด เราไม่เอี้ยวเลยเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับสำหรับการเริ่มต้น ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ นะครับ พยายามเอี้ยวไว้ก่อนนิดนึงนะครับสำหรับการฝึกใหม่ๆ ถ้าเราควงเร็ว ถ้าเราควงเร็ว อย่างเงี้ย เราก็จะต้องบิดจังหวะเร็ว ผมถึงได้บอกว่าให้เรานับ1 2 3ไปในตัวนะครับ เพราะว่า มันจะสัมพันธ์กัน จังหวะ1 2 3คือยังไง จังหวะก็คือ1 2 3 มิกอย่างนี้ถูกไหมครับ ก็คือมันเป็นจังหวะที่เชือกเนี่ย side swing จากการ mix ลง1 2แล้วก็3นะครับ ดูช้าๆนะครับ1 2 3เนี้ยไหมครับ ตามจังหวะเชือกลงด้านล่าง เหมือนเรา mix ปกติครับ1 2 3อย่างนี้นะครับ พอเราจะทำเป็น squeeze นะครับ1 2 3ถ้าเรานับจังหวะตรงกับจังหวะที่มันหมุนของเชือกอ่ะ มันจะพอดีกันนะครับ1 2 3เห็นไหม มันจะพอดีกัน บางคนดูท่านี้แล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ยเหมือนผมตอนแรกๆเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหท่านี้มันมหัศจรรย์มากเลย เขาแบบ เอาเชือก รัดด้ามเข้าไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือมัน มีจังหวะของมันอยู่ มันก็เลย ทำให้เราสามารถที่จะ ทำมัน ซ้ำๆได้แม้มันจะดูเหมือนใช้ความแม่นยำสูงก็ตามนะครับต้องคุมจังหวะให้ได้ก่อน1 2 3คุมถ้าเกิดเรา ควงเร็วเราก็ต้องนับเร็ว ถ้าเราควงช้าเราก็นับช้านะครับจังหวะมันจะพอดีกัน1 2 3เนี่ยผมทำช้าๆก็ได้เห็นปะ ทำช้าๆแล้วก็นับช้าเชือกก็จะมาช้านะครับ1 2 3เราก็ไม่ต้อง ปุ๊บเร็ว โอเคทีนี้ เรามาดูว่าไอ้ มือข้างนี้มันทำหน้าที่ยังไงนะครับ มุมไหนดีมุมนี้ก่อนมุมนี้แล้วกันนะครับ มุมนี้เนาะ1 2 3มันจะทำการตวัดอย่างนี้ครับ ตวัดปุ๊บ ข้ามเชือกไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ อ้อมหัว อ้อมหัว แล้วทำการรัดนะครับ จังหวะมันจะเป็นอย่างนี้1 2ปุ๊บอ้อมหัวแล้วรัดอย่างนี้นะครับ ทำจริง1 2 3อันนี้ไม่ได้นะครับช้าไปนิดนึง1 2 3ช้าไปนิดนึง กลัวติดต้นไม้ด้วย <laughs> เล็กๆนะครับ1 2 3อ้อมหัว อ้อมหัวแล้วก็เชือกที่มันมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันก็จะถูกรัด พอดี แบบนี้ ป๊าบอย่างนี้นะครับ ดูมุมนี้ดีกว่าชัดเนาะอ้อมไปอย่างนี้นะครับ1 2 3เห็นไหมครับอ้อมหัวมาอ้อมวืบ แล้วก็รัดเข้ากลางหลังอย่างนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับสุดท้ายละ1 2 3ไม่ได้ครับ บิดสวยๆหน่อย1 2 3ไม่ได้อ้าวล้วนซะแล้วเอาใหม่ครับ1 2 3โอ้โหนี่ติดที่บ่าเลย ดูอีกทีนะครับซ้ำไป1 2 3อันนี้ช้าไป มือตวัดช้านะครับพยายามอุ๊บแล้วก็ลงมาเลยนะครับ1 2 3อย่างนี้นะครับโอเคครับผม ทำได้ครับไม่ได้ยากมากครับ